แน่นอนว่าม็อบสามนิ้วเองเนี่ยเขาก็โดนคดีมหนึ่งหนึ่งสองกันเยอะมาก อยากจะถามในส่วนตัวของคุณหมอเองนะ เรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์ จริงๆแล้วส่วนตัวคุณหมอวรงค์เนี่ยคิดว่า ทำได้ไหม แล้วแล้วจริงๆแล้วเนี่ยหมิ่นประมาทกับ การวิพากษ์วิจารณ์แตกต่างกันอย่างไรในสายตาของของคุณหมอคะ
คือเราก็ดูคนของเขาเลยอ่ะผมยกตัวอย่างคุณปิยบุตรอ่ะคุณคุณปิยบุตรก็เป็นเป็นบุคคลที่วิพากษ์วิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์สูงมากนะ
อืม
แต่เขาก็มีเทคนิคในการวิพากษ์วิจารณ์ ผมก็ไม่เห็นเขาโดนคดีอะไร
อืม
แต่สามนิ้ว เราก็ดูคลิปต่างๆที่ออกมาแชร์เลย คือมันเป็นการใช้คำหยาบ ใช้คำหยาบจาบจ้วงกล่าวให้ร้าย เพราะมาตราหนึ่งหนึ่งสองจริงๆแล้วก็เป็นเหมือนกฎหมายของประเทศอื่นๆในการคุ้มครององค์ประมุขแห่งรัฐ
ค่ะ
คุ้มครองประธานาธิบดี แม้แต่ประชาชนเราก็มีกฎหมายคุ้มครองหมิ่นประมาท ก็คือดูหมิ่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายแค่นี้เอง ถ้าคุณไม่ดูหมิ่น ถ้าคุณไม่หมิ่นประมาท ถ้าคุณไม่อาฆาตมาตร้าย กฎหมายทำอะไรคุณไม่ได้เลยฮะ
อืม
ผมเห็นนักวิชาการมหาลัยที่มีความพลิ้ว มีปฏิภาณไหวพริบคนพวกนี้ก็ไม่ถูกดำเนินคดี คุณก็วิพากษ์วิจารณ์ในเต็มไปหมดเลยไม่เห็นเป็นอะไร
ค่ะ อืมอืม
กฎหมายไม่ได้ไปรังแกใครนะ เพียงแต่ว่าคนพวกนี้กระทำผิดกฎหมาย
ค่ะ
เมื่อกระทำผิดกฎหมายก็กล่าวหาว่ากฎหมายรังแก ไม่ใช่ ถ้ามาดูคลิปย้ำนะฮะมาดูคลิปดูพฤติกรรมต่างๆที่เขากระทำเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนว่าเขาทำในสิ่งที่ไม่เหมาะสม
อืมค่ะนั่นหมายความว่าการวิพากษ์วิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์ภายใต้กฎหมายคุณหมอคิดว่าเป็นเรื่องที่ทำได้
ผมก็เห็นวิจารณ์เยอะแยะ
หรือเปล่าคะ
<laughs> ผมก็เห็นเขาวิจารณ์เยอะแยะไม่เห็นถูกดำเนินคดีอะไร
อืมอืมแต่โดยส่วนตัวของคุณหมอเองเนี่ย
อืม
คุณหมอ รู้สึกว่าการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ ที่ควรจะเกิดขึ้นไหมในสังคมไทย
คือผมว่าถ้ามันสร้างสรรค์มันไม่มีอะไรนะ
อืม
สำคัญคือคุณมีเจตนาบริสุทธิ์หรือเปล่า
ค่ะ
สิ่งที่คุณกำลังวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยคุณเสนอปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์สิบข้อ ถามว่าคุณบริสุทธิ์ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ไหม
ค่ะ
สถาบันท่านไปสร้างปัญหากับประเทศไหม
อืม
คุณไม่สามารถจะตีโจทย์ประเทศได้เลยอยู่ๆคุณมาวิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์แล้วบอกจะปฏิรูปสถาบันสิบข้อถามว่าคุณจริงใจจะทำให้สถาบันดูดีขึ้นหรือเปล่า
อืม
แต่มันไม่ใช่
ค่ะ
หลังๆคุณก็เปิดมาชัดเจนว่าพวกคุณต้องการ Republic of Thailand อย่างเงี้ยคุณไม่จริงใจ
อืม
แต่คุณใช้คำให้สวยหรูเท่านั้นเอง และผมยืนยันฮะ
อืม
การที่คุณออกมาเรียกร้องวิพากษ์วิจารณ์สถาบัน มันไม่ได้ทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดีเลย คุณกำลังตอบสนองคนบางกลุ่ม หรือตอบสนองชาติบางชาติที่ต้องการเข้ามาครอบงำเข้ามาแทรกแซงประเทศไทยเท่านั้นเอง
อืม